สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับอยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับนะวันนี้ผมมีกีตาร์นะครับ Gabriel Dean นะครับ Gabriel Dean นะครับนะตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกีตาร์ Custom Shop นะครับ Custom Shop นะครับซึ่งที่ร้านเนี่ยนะครับนะจะนำเข้ามาแต่รุ่นที่เป็นนะครับนะ All Solid เท่านั้นนะครับยี่ห้อนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่ากีตาร์นะครับ Gabriel Dean เนี่ยนะครับนะเราจะมีเริ่มต้นตั้งแต่หลัก 30,000 กว่าบาทนะครับนะยันไปถึง 200,000 กว่าบาทเลยนะครับนะก็จะเป็นใครที่อยากจะได้แบบบูติกกีตาร์นะครับนะเป็น custom shop นะครับ Gabriel Dean นะครับนะตัวนี้ก็คือ Gabriel Dean นะครับรุ่น Singer นะครับนะรุ่น Singer นะครับนะซึ่งตัวนี้เราจะมี 2 สีด้วยกันเราจะมีสีCherry Sunburst แบบนี้นะครับกับสีวินเทจนะครับนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมเอาตัวสี Cherry Sunburst มารีวิวก่อนนะครับเพราะว่าตัวที่เป็น Sunburst ตัวที่เป็นวินเทจเนี่ยนะครับนะยังไม่ทันรีวิวนะครับมาอยู่ที่ร้านไม่ถึง 2 วันลูกค้าก็สอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะเรามาดูสเปคกันคร่าวๆสำหรับเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับนะตัวนี้ก็คือ ตัวไม้หน้านะครับนะจะเป็นนะครับนะไม้หน้าแท้นะครับนะ Sitka Spruce นะครับนะ Sitka Spruce นะเกรดแบบอย่างดีเลยนะครับนะเป็น silk cross มานะครับนะ ในสเปคเนี่ยนะครับนะเขาเขียนว่าใช้สเปคทั้ง 4A นะครับนะสำหรับการทำตัว top นะครับนะตัว back and side ตัวนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับเป็นมะฮอกกานีนะครับนะแล้วก็คอเป็นมะฮอกกานีเหมือนกันนะครับนะตัวคอเนี่ยจะเป็นไม้4ชิ้นนะครับนะจะมี ebony นะครับเดิน 2 เส้นข้างหลังนะครับนะแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยจะมี ebony ตัดนะครับนะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยนะครับนะจะเป็น ABS นะครับนะแล้วก็ ตัว bridge ตัวนี้นะครับนะ bridge ตัวนี้เป็น ebony นะครับนะ headplate ก็เป็น rosewood แล้วก็จะมี นะครับนะลวดลายเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยนะครับนะตัวจริงสวยมากๆนะครับนะสวยมากๆนะครับนะตัวนี้เป็น นะครับ abalone นะครับเป็น abalone นะครับนะแล้วตัว rosette ก็เป็น abalone เหมือนกันนะครับนะ นะครับนะแล้วก็ตัว fingerboard เนี่ยนะครับมาเป็น abalone ฝังมาอย่างเงี้ยนะครับนะสวยงามนะครับนะ nut กับ saddle เป็นกระดูกนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะเวลาเราเล่นเนี่ย เสียงมันจะเปิดลักษณะเหมือนวินเทจนะครับเป็นเสียงเหมือนคนที่ชอบเสียงกีตาร์วินเทจแล้วกังวานในตัวเนี่ยนะครับนะผมว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับนะก็ตัวนี้นะครับราคานะครับรุ่น Singer นะครับรุ่น นี้นะครับราคา 34,000 เราจะมีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับก็จะมีสี Sunburst นะครับกับสีเป็น Natural ที่เป็นวินเทจนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยว สี Natural ที่เป็นวินเทจเดี๋ยวจะมาทำรีวิวครั้งหนึ่งเพราะว่าเอามา 2 ตัวยังไม่ทันทำรีวิวลูกค้าสอยไปเรียบร้อยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะราคา 34,000 บาทนะครับคือใครที่ชอบนะครับนะใครที่ชอบเสียงตัวนี้นะครับนะมาทดสอบได้ที่ Mayson Guitar Shop นะครับนะโอเคในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ